จริงไหมครับที่เขาบอกว่าขอเบอร์เด็กเสิร์ฟที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจริงไหมครับพี่โหน่ง
อันนี้ในหนังในหนังก็มีอยู่เรื่องนี้
อันนี้ขอเบอร์เพื่อว่าจะมาให้มันเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย
อ๋อถ้าพามา
เด็กมันไม่ว่าง
หลายเราเลย
อันนี้ใส่อะไรก็เหมือนคือทุกอย่าง
อ่ะ
โทษครับพี่โหน่ง
ถามอย่าถามบ้างอย่าถามบ้างถามถามถามให้เป็นพิธีกรเลยสองคนเลยซ้อมซ้อมซ้อม
ทำไมพี่หม่ำไม่กำกับเองคะ
มันเป็นคำถามที่ดีนะที่จริงแล้วอาจจะไม่
ตอนแรกในใจผมมีคิดแบบนี้นะที่ผมบอกว่าไอ้หนุ่มเอาไป
กลับดีกว่า
เออกลับ
เพราะมันมัน
ในใจผมถามว่าเอ้าทำไมพี่หม่ำไม่กำกับเองแต่อยากจะถามแต่นี้เมื่อเขาให้โอกาสแล้วถ้าเราไปถามเนี่ยเขาจะลังเลหรือเปล่า
อยากอยากเห็นมันทำหนังบ้างเพราะเห็นไอ้เท่งมันทำแล้วอยากเห็นมันทำบ้างว่ามันมันมันจะมันจะอินไหม
ตั้งใจนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยว่าจะจะทำเองด้วยแหละว่าจะกำกับเองมันไม่น่าเหมาะกับเราอะหนังอย่างนี้มันมันมันคือแบบน่าจะเป็นผู้กำกับมือใหม่คิดว่าเฮ้ย
มันไม่ไม่ไม่คิดถึงไอ้ดุยอะ
ไอ้ดุยช่วงนี้ทัวร์ลงมันเยอะมากเลย ตั้งแต่ไปถอดไปถอดมงคลเนี่ย
มันมันก็ไม่รู้มันมันก็ไม่รู้ไงเดี๋ยวพูดแล้วก็จะหาว่าไปอวยเขาอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆเขาให้โอกาส
แล้วเคยให้โอกาสเขาไหมที่ที่เขาอยู่พัทยาให้โอกาสเขาแก้ตัวไหมที่พัทยา
ให้โอกาสเขาเรื่องอะไรล่ะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เราก็เลิกแล้วต่อกันเราก็จบกันด้วยดี
ประมาณกี่ปีครับที่พัทยาประมาณกี่ปี
เออ
หนังเรื่องนี้ที่ที่ทำใช่ไหม
ไม่กับเด็กคนนั้นนะครับ ขอโทษครับ
พี่มา
อันนี้นาครักมากมากมากอันนั้นโหน่งรักปูมากมาก
มันก็เอาจนได้ อยากถามอะไรถามได้นะ
เรื่องเจ๊จูจริงไหมคะ
เขาเขาถามถามเองไม่ได้ถามข้า
ถามพี่โหน่งหรือถามพี่หม่ำ
ถามพี่ถามพี่หม่ำค่ะ
เออถามพี่หม่ำ
จริงไหมครับนี่เจ๊จูเรื่องเจ๊จูจริงไหมครับ
เอาอย่าอ้ำอึ้งเออ
ก็เป็นกันทุกคนแหละมันความรัก
เขาไม่ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาถามเรื่องจริงไหม
ความรักมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่มันจะอมตะเหมือนนาครักมากมากมากมันไม่มี
อ่าสุดท้ายก็ดึงเข้ามาหนัง ไอ้นี่ฉลาดนะเนี่ย
กำลังกำลังไซส์ไซส์ไซส์วิกวิกหลุด ดู โอ้โหทำไปได้อะ
ยังมีน้องหนิงด้วย
คุยกับเขา แต่มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
แล้ว
แต่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป
ถูก
แต่มันไม่ผ่านไปไหนหรอกนาคกับมากมันก็ผ่านมาผ่านไป ทุกภพทุกชาติไปเขาก็ต้องครองรักกันตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็จะเจอกันแบบไหนเวอร์ชั่นแบบไหนแล้วก็มีซีนซีนสุดท้ายที่บนตึกจำได้ไหมเกือบแบบ ไม่แบบถ่ายไม่ได้อะ คนอื่นเขาก็เศร้าไงเพราะฉากนั้นอะไรใช่ไหมคือมันเป็นฉากเออฉากที่ซึ้งอ่ะพระเอกกับนางเอกอ่ะแล้วพี่เท่งทำอะไรรู้ตัวไหมว่าฉากนั้นอ่ะ
ไอ้โหน่งบทจะไม่มีเอาพี่หม่ำ อย่าเล่นไม่เล่นไม่เลย แล้วฉากนี้ฉากนั้นไม่มีพี่
ครับ
พี่ก็นั่งนั่งชิวพี่หม่ำวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว รู้แล้วต้องใช้แล้ว วิ่งบอกเท่งเท่งเท่งวิ่งวิ่งวิ่งไปตบไอ้ศักดิ์เลยผู้จัดการเขาอะ
ไอ้ ไม่รู้ตัว
สนั่นหวั่นไหวนั่นก็ไม่รู้ตัวตกใจก็ก็เหมือนเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ คุณคริสคริส หัวสั่นเมื่อกี้นี่แหละ